และมาต่อกันที่ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดสุดท้ายคือขนาด หกคูณแปดจุดสอง เมตร อย่ารอช้ากันเลย ไปชมกันเลยค่ะ
ธนอัญญาพรนะคะ เป็นเจ้าพนักงานเภสัชกรรมดูแลวัตถุดิบ เกี่ยวกับสมุนไพร ซึ่ง โรงตากแสงอาทิตย์ เครื่องตัวนี้ได้มาในปี ห้าเก้า นะคะ ได้เริ่มเริ่มใช้งาน ซึ่งในการใช้งานเราจะใช้ในการตากพวกวัตถุดิบที่สั่งมา จากบริษัท เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของสดหรือว่าของแห้งเราก็จะใช้ใช้โรงตากแสงอาทิตย์นี้ในการทำ ผลิตภัณฑ์นะคะ และ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยคุ้ม คุ้มทุนคุ้มค่าในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า เพราะว่าใช้แสงอาทิตย์ตรงนี้ทำให้ประประหยัดงบค่าใช้จ่ายในการอบ สมุนไพรหรือว่าเราไล่ความชื้นสมุนไพรเนี่ยปีหนึ่งก็เยอะนะคะ เพราะว่า แต่ละเดือนเนี่ยในการสั่งสมุนไพรมาใช้เราก็ ไม่ไม่ต่ำกว่า หลายชนิดหลายตัว ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยประมาณช่วงกุมภามีนาเมษาช่วงเนี้ยเราจะมีของสดก็คือไพรประมาณสองตันนะคะที่จะต้องใช้โรงตาก ตัวนี้ในการปฏิบัติหน้าที่และก็ จะทำให้สมุนไพรเราซึ่งตาก ใช้โรงงานแสงอาทิตย์เนี้ย มันได้คุณภาพและก็ประโยชน์ที่จะได้จากสมุนไพรเนี่ยมันยังเก็บเก็บคุณค่าของสมุนไพรไว้เยอะค่ะ